เราเนี่ย Tower Defense ตามที่บอกในในช่องอะไร ว่าจะมาเล่นนะ ตอนแรกบอกยี่สิบไลค์แต่สิบเจ็ดก็ได้ แล้ววันนี้เราก็จะมาเทรดแล้วกันไม่รู้จะทำอะไรเทรด ตัวก็มี มีอยู่บ้างไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ก็เก่านะ ภาพอาจจะไม่โหลด ตัวนี้เม็ก แล้วก็ตัวนี้ก็ Secret Agent ภาพไม่โหลดโทรศัพท์มันกากอาจจะได้ยินเสียงฝนนะ เพราะว่าฝนตก จะไปหาเทรดไหม อยากเอากอลลี่ไปหาเทรดอะ ลองเทรดหาดิ โอเคคนแรกเป็นกอลลี่ไป โอ้โห ตัวอะไรวะนี่ ตัว ไออาร์มเขาคาราม อะไร ขาย ดีเจม ขายเท่าไหร่ ถามไปดีเท่าไหร่ เท่าไหร่ สักสี่สิบ ไม่ก็สามสิบ แต่บอกว่าห้าสิบ สองร้อยหกไปไป โคตรเวอร์เลยราคา เป็นแล้วอีกแล้ว ตอนนี้ผมเลือกที่จะสะสมกล่อง แล้วก็เอาไปขายตอนอีเวนต์หมดนะ เพราะว่าราคามันน่าจะขึ้น ดีกว่าแลก gem เยอะเลย แลก gem เสีย เสียแต้มเยอะกว่า แล้วก็ได้เพชรน้อยกว่า แต่ถ้าขายได้แปดสิบนะขนาดอีเวนต์ก็ไม่หายเลย ตัว ไอ้ตัวราคาขึ้น ว่าอัปเดตมาแล้วตัวจะราคาขึ้น ไม่ได้มาเช็คในตลาด ตัวนี้ก็ ลงอีกแล้วทำ quest เสร็จหมดแล้ว ไม่รู้ทำไปทำไม ไม่เสียสิบตัว ไม่มีตัวอะไรน่าถือ ไอ้ตัวนี้ตัวใหม่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อืม น่าจัดเลยไม่เอาเลย ตัวอะไรเนี่ย ตัวมือลั่นมือลั่น ไปลองเอาตัวไปขายบ้างดีกว่า อ๋อ เลื่อนเฮ้ย ตัวอะไรดีวะ อืมตัวก่อนดี เลือกไป เป็น ตัวแล้วกัน Scientist ที วี Man อ่า ขายราคา ร้อย เจ็ดเก้าก็ได้ หน่อยเอาก็ดี ขายอะไรดี เกอร์สไปเดอร์ ไม่ขายขายสัก เก้าแล้วกัน เลื่อนดูตัวไปเรื่อย เรดิคอนหกร้อยเก้าเก้า แพงไป อ่าถูกดี ถูกพอดี สี่จุดห้า โอ้ว้าวเป็นแสนเลยเหรอ what โอ้ my god เป็นแสนเลยดิ โอ้ my god เอาเปิดได้ก่อนอะไร แหลกแหลก ว้าว แพงมาก แพงมากๆแพงพอกับดีเจเลย แต่ดีเจก็แพงกว่า มั้ง อืม โอ้ดีเจสองแสนวัด อันนี้มันตั้งเวอร์ ไม่มี ไม่มีอะไรน่า ซื้อเลยวะ แล้วเราก็หาเทรดเหมือนเดิมแหละ เพราะเก่าหาเทรดไป เทรดสองหมื่นเจม อะไรก็ได้ อ่ะเป็นบอดี้ไป ก็ไม่เก่า อะไร for for offer เพื่อน offer เอาจริงดิ โอ้ อ่าไม่แลกแล้วกัน ก็อยากได้กล่องเหรอเอากล่องไปทำอะไรก็ไม่รู้ สะสมเหรอวะ ไม่ใช่คนเดิมปะ ใช่คนเดิม คนตกจักรคนเดิมอีก หาเทรดต่อ อ๋อ อ๋อ ตัวก็เยอะอยู่นะ เราเสนอตัวอะไรไปเลยวะ เสนอเต็มไปดีกว่า เอาให้ที่ห้าร้อยเก้าเก้า ไปเดาไหม ถ้าเอานี่ก็กำไรนะ เอานี่คุ้มนะเว้ย อ้าวแมว อะไรอะเทรด ไฮเปอร์ ไฮเปอร์ ฟอร์สามหนึ่งเจ็ด ช่างมาเถอะหาเทรดต่อ ปะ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  ว้าว ตัวนี้ เอ่อปาร์ตี้ โอ้ตัวนี้น่าสนนะ ตัวนี้ดี น่าสนต่อไป เอาไปดูที่เซิร์ฟกัน เปล่า เอาเหรอ คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เช เอออะไรกูวะ มันจะเอาแต่ก็ไม่เอา เล่นหลอกมัน เทรดเทรด เทรดเทรดเทรด อ่าคือเป็น วัดหลูไหม โอ้โห โอ เอ็ม จี ไฮเปอร์ไลเซนโอ้ my god ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเทียปฏิเสธไปละ แป๊บนึง มาทุกคน โอเคกลับมาละ ไม่ได้อะไรเลยเทรดไม่ได้อะไรเลย น่าเศร้า ผมว่าผมอาจจะขายตัวละครทั้งหมดที่มีในคลังนะ แต่ ไอ้พันหน้านั้น สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ